ดาวศุกร์และดาวพุธโคจรเป็นราชาโชคในหลังวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมเป็นจังหวะที่ก่อเกิดดาวราชาโชคพร้อมๆกันสำหรับชาวกุมดาวสองดวงนี้เป็นตัวแทนเรื่องใดส่งผลแนวโน้มอย่างไรที่เกิดขึ้นได้ไปอัปเดตกันได้ฝากกดติดตามหากสนใจเรื่องการตีความดวงดาวตามหลักโหราศาสตร์มาเล่าสู่กันฟังนะคะ สำหรับการโคจรย้ายของดาวศุกร์และดาวพุธนะคะก็เป็นประจำทุกเดือนอยู่แล้วเนื่องจากเขาก็จะเป็นดาวในแบบที่โคจรรายเดือนนะคะในรอบนี้ก็จะพิเศษหน่อยเนื่องจากโคจรมาแล้วได้มาตรฐานราชาโชคพร้อมๆกันนะคะในช่วงจังหวะ ยี่สิบสอง สิงหาคมถึง สิบเอ็ด กันยายนสำหรับชาวกุมนะคะเริ่มที่ดาวศุกร์ก่อนก็คือดาวตัวแทนเรื่องพันธุและสุภะไปเป็นราชาโชคอยู่ในภพเรือนอริสำหรับคอนเซปต์ของราชาโชคนะคะก็คือเรื่องราวของการไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองนะก็คือเป็นโชคลาภที่เกิดจากดาวศุกร์นั่นเองโดยของชาวกุมนะคะไปอยู่ในภพเรือนความหมายเรื่องการแบกรับการแก้ไขปัญหานะคะเรื่องเหนื่อยๆได้ทำให้ชาวกุมนะในข้อแรกถือว่าดาวศุกร์เมื่อโคจรย้ายจะทำให้ชาวกุมก่อเกิดภารกิจขึ้นมานะคะบางทีมันก็ไม่ได้อยากได้นะก็คือถูกโยนภารกิจต่างๆมาให้ก่อเกิดความรับผิดชอบในช่วงนี้บางครั้งก็มาจากเรื่องความรักความผูกพันความจำเป็นหรือเป็นเสาหลักในครอบครัวช่วงนี้ได้ประกอบกับดาวเสาร์ที่ถอยหลังมาเป็นองค์เกณฑ์ให้กับชาวกุมนะถือว่าช่วงนี้ชาวกุมก็ก่อเกิดภารกิจที่ถูกโยนมาให้ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานก็ได้หรือการก่อเกิดภารกิจเกี่ยวข้องกับเรื่องในบ้านในครัวเรือนนะที่ชาวกุมต้องไปจัดการรับผิดชอบสำหรับดาวศุกร์ยังเป็นเจ้าเรือนสุภะด้วยนะสุภะอรินะคะก็คือเรื่องราวของการก่อเกิดเป้าหมายนอกจากในส่วนของความรับผิดชอบหน้าที่แล้วนะคะชาวกุมก็ยังมีเป้าหมายในชีวิตเกิดขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นทางการงานการค้าเรื่องของการเข้าสู่ช่วงแข่งขันสอบพิจารณานะหรือช่วงนี้มีเหตุกระตุ้นให้ชาวกุมจะมีเรื่องราวของการแอคทีฟเชิงตัวตนการงานมากขึ้นเนื่องจากอริสุภะนะคะมันก็คือเรื่องราวของการสอบการแข่งขันการเข้าสู่สภาวะการเปรียบเทียบคัดเลือกนะทำให้ชาวกุมก็ต้องพัฒนาตัวตนในช่วงนี้ด้วย ก็เกิดโชคลาภโชคดีจากดาวศุกร์ได้เหมือนกันนะเช่นเรื่องของการทำงานประเภทแก้ไขปัญหานะใครที่งานบริการลูกค้างานจุกจิกช่วงนี้ก็อาจจะมีงานที่เข้ามาแบบรีบๆด่วนๆได้มาโดยไม่คาดคิดเป็นช่วงที่ดาวศุกร์ก็มีความหมายเกี่ยวข้องกับเรื่องข้าวของใช้นะคะมีคนนึกถึงเรียกใช้เรียกหาหรือแม้แต่ซื้อข้าวของมาฝากได้ซื้อหาข้าวของที่ชอบที่ถูกใจแต่ก็ระวังเรื่องได้ของไม่ตรงปกมีปัญหาเกี่ยวกับคุณภาพนะช่วงนี้ชาวกุมถือว่าราชาโชคก็ไปอยู่ในภพเรือนอริทำให้บางทีของที่ได้ไม่ได้ต้องการหรือของที่ต้องการได้ไม่ตรงปกนะเรียกว่าเป็นสภาวะแบบนี้ได้โชคลาภที่ตามมาพร้อมกับการลงมือทำแก้ไขปัญหาก่อนนะเรียกว่าเป็นความหมายพิเศษกว่าราศีอื่นๆนะกว่าจะได้รับผลช่วงนี้บางทีแก้ไขปัญหาก่อนลาภตามมาภายหลังนะคะบางอย่างลงทุนลงแรงนะคะหรือไม่คิดอะไรก็กลับเป็นผลงานเป็นความชื่นชมชื่นชอบตามมาในภายหลังเรียกว่าเป็นโชคลาภแปลกๆของชาวกุมนะคะสำหรับในข้อที่สองเป็นช่วงที่ดาวพุธก็โคจรย้าย ยี่สิบห้า สิงหาคมเข้าสู่ภพเรือนปัตตนิเล็งลัคนาชาวกุมนะโดยดาวพุธก็จะเป็นทั้ง ราชาโชคและมหาจักร ดาวพุธเป็นความหมายเรื่องปุตตะนะคะ ก็คือทั้งโชคดีนะคะ เรื่องของคนต่างวัยลูกหลานน้องนะ คนที่อายุอ่อนกว่าได้นะ ช่วงนี้ชาวกุมก็จะมีโชคนะคะ เกี่ยวข้องกับการอยู่ในแวดวงคนเหล่านี้ บางครั้งก็หมายถึงเรื่องของการเข้าสู่สภาวะประมูลแย่งชิงแข่งขันนะ อย่างที่บอกเมื่อกี้เหนื่อยขึ้นนะ กับเรื่องราวต่างๆเป้าหมายนะคะ อย่างไรก็ตามก็มีแนวโน้มสำเร็จได้ เนื่องจากดาวพุธก็เป็นราชาโชค เป็นช่วงที่การก่อเกิดสิ่งใหม่นะคะ ไอเดียความคิดการร่วมมือหรืองานการที่มีเข้ามาในรูปแบบแปลกๆไม่เคยทำก็มีได้ รวมไปถึงเป็นจังหวะที่ดาวพุธก็เป็นเจ้าเรือนมรณะ คือการจบลงจบวาระปิดจบการงาน การเกี่ยวข้องทางไกลติดต่อต่างจังหวัดต่างประเทศ ช่วงนี้ก็เป็นได้เช่นกัน ชาวกุมที่มีบุตรหลานอยู่ในวัยหัวเลี้ยวหัวต่อต้องดูแลใช้จ่ายทางการเงินการทองหรือแก้ไขปัญหาช่วงนี้มีแนวโน้มเหน็ดเหนื่อยก่อนแล้วก็ผ่านพ้นได้เช่นกัน เนื่องจากก็เป็นราชาโชคเล็งลัคนาด้วยนะคะ สำหรับดาวพุธจะเป็นเรื่องการสื่อสารด้วย ชาวกุมก็ถือว่ายังมีโชคดีกับเรื่อง การใช้วาทศิลป์ติดต่อสื่อสารเจรจาด้วยไหวพริบปฏิภาณของชาวกุมนะก็มีแนวโน้มสำเร็จผ่านพ้นแก้ไขปัญหาได้จากเรื่องคำพูด ช่วงนี้ถือว่าดาวคู่อาทิตย์และพุธเล็งลัคนาดังนั้นจะเกี่ยวข้องกับเรื่องข้อมูลเรื่องเอกสารสัญญาเรื่องการติดต่อข้อมูลต่างๆได้เป็นทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องเหนื่อยนะเนื่องจากดาวพุธเนี่ยเป็นมหาจักรด้วยดังนั้นบางอย่างจะเป็นเรื่องรายจ่ายบางเรื่องเป็นการจบวาระตัดสินใจการเลือกทางต่างๆเรียกว่ามันจะเป็นจุดที่เกิดการเปลี่ยนแปลงจบลงเริ่มใหม่ของชาวกุมในหลายๆสิ่งได้สำหรับชาวกุมในเชิงการเงินการทองที่ผ่านมาดาวเสาร์อยู่ในเรือนการเงินและถูกดาวอังคารนะคะที่โคจรมาเป็นมหาจักรเล็งสัมพันธ์กันก่อเกิดเป็นคู่ศัตรูทำให้ชาวกุมจะรายจ่ายค่อนข้างมากหลังวันที่ยี่สิบสามนะคะเมื่อดาวเสาร์ถอยหลังก็จะทำให้เหลือดาวอังคารนะคะที่อยู่ในภพเรือนมรณะแล้วก็มีกำลังลดผลไม่ธรรมดานะก็คือเป็นมหาจักรเดี่ยวๆนะคะความหมายแรกนะคะก็คืองานเดินทางเยอะนะคะเดินทางมากหรือว่าติดต่อทางไกลบ่อยเป็นพิเศษในขณะที่อีกความหมายหนึ่งก็คือการเปลี่ยนแปลงนะก็คือมรณะนะคะเป็นมหาจักรก็คือเกิดการเปลี่ยนแปลงยกย้ายทางการงานมีลักษณะการจบลงเริ่มใหม่นะหรือมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวข้องกับตำแหน่งหน้าที่การยกย้ายต่างๆนะรวมไปถึงกิจวัตรประจำวันที่มากเยอะเป็นพิเศษได้ด้วยนะเนื่องจากดาวอังคารมีมาตรฐานไม่ธรรมดานะก็คือเป็นมหาจักรในช่วงนี้รวมไปถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเชิงกลุ่มทีมหมู่คณะใครทำงานสัมพันธ์กับคนหลายฝ่ายหลายส่วนการเปลี่ยนแปลงก็อาจจะไปเกิดขึ้นกับเรื่องคนรอบตัวกลุ่มทีมงานสังคมที่อยู่แวดล้อมนะเรียกว่าชาวกลุ่มก็จะมีความหมายเชิงเหล่านี้นะคะอย่างใดอย่างหนึ่งก็เป็นได้สำหรับในข้อสุดท้ายนะคะก็ถือว่าดาวเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนล็อกมุมของดวงดาวเกิดขึ้นนะดาวคู่ศัตรูแยกออกจากกันนะคะทำให้ดาวหลายๆส่วนนะก็พ้นจากเรื่องอุปสรรคไปก่อเกิดความเปลี่ยนแปลงในส่วนอื่นๆและเมื่อดาวเปลี่ยนแปลงนะคะก็ทำให้เกิดคู่ศัตรูใหม่ขึ้นมานะช่วงนี้ก็คือพุธกับราหู สำหรับชาวกุมช่วงนี้ราหูทับลัคนาเป็นเกษตรนะและมีดาวพุธย้ายมาเป็นราชาโชคก่อเกิดเป็นคู่ศัตรูทางดวงดาว ความหมายดาวคู่นี้ถือว่าชาวกุมก็ระมัดระวังเรื่องของข้อตกลงนะคะช่วงนี้เป็นได้กับหลายสิ่งที่จะมีลักษณะเล็ดเลื่อนคลาดเคลื่อนนะโดยเฉพาะเรื่องข้อตกลงหุ้นส่วนการร่วมมือการพูดคุยเชิงธุรกิจนะคะหากปิดจบได้รวดเร็วก็รีบปิดจบไปนะเนื่องจากก็มีแนวโน้มอยู่ๆไปก็เปลี่ยนใจได้อีกนะคะเป็นช่วงที่ดาวพุธกับราหูส่งผลให้ชาวกุมจะมีบรรยากาศรอบตัวนะอยู่ท่ามกลางคนที่พูดจาไม่ค่อยดีนะคะเป็นช่วงที่เรื่องการวิพากษ์วิจารณ์ ทางผลงานการแสดงออกทางความคิดเห็นหรือแม้แต่เรื่องเชิงโซเชียลมีเดียก็จะมีดราม่าคำพูดข่าวลือข่าวลวงชาวกุมช่วงนี้นะคะดาวพุธเป็นราชาโชคก็พยายามพูดในเชิงบวกนะอะไรที่เป็นเชิงต่อรองเจรจานะคะก็ใช้คำสุภาพนะหรือคิดอะไรในใจบางทีก็ไม่ต้องพูดออกมาหมดเพราะบางทีก็เกิด ความเป็นศัตรูด้วยเรื่องคำพูดกันนะมีดราม่าได้ง่ายกับเรื่องความคิดเห็นการแสดงออกหรือแม้แต่การถูกหมิ่นประมาทฟ้องร้องต่างๆช่วงนี้จะค่อนข้างเกิดขึ้นได้ง่ายกว่าในช่วงอื่นๆเรื่องราวเชิงสุขภาพช่วงนี้ระวังเรื่องของการเจ็บบาดเจ็บคอเจ็บลิ้นนะคะหรือไปพบหมอฟันก็ได้เรียกว่าชาวกุมก็จะมีเรื่องภูมิแพ้เรื่องไอเรื่องเจ็บคอต่างๆได้ง่ายนะระมัดระวังในเชิงความเปลี่ยนแปลงอุณหภูมินะคะดูแลอุปกรณ์สื่อสารให้ดีช่วงนี้บางทีก็มีปัญหารวนๆหยิบถือแล้วมันตกนะหรือว่าเกิดปัญหาขึ้นมากับของที่เราใช้ทำงานเรื่องเทคโนโลยีไฮเทคต่างๆก็ถือว่าเป็นช่วงที่ ใช้ความระมัดระวังหลายสิ่งนะเพราะว่าดาวพุธกับราหูก็จะสัมพันธ์กับตัวตนของชาวกุมโดยตรงในช่วงนี้ดาวคู่ศัตรูนี้นะคะยังส่งผลให้ช่วงนี้ก็ทำอะไรมักจะมีคนต่อราคาเยอะนะบางทีก็ลดทอนเปอร์เซ็นต์นะคะต่อรองหรือเป็นช่วงที่เราจะต้องทำงานแล้วมีส่วนแบ่งเพิ่มขึ้นนะให้กับคน อื่นๆรอบตัวนะคะการหักเปอร์เซ็นต์กำไรหรือว่าขึ้นค่าธรรมเนียมต่างๆสำหรับชาวกุมมีดาวราหูเป็นดาวประจำตัวนะคะบ่งบอกถึงการพลิกแพลงดัดแปลงนะคะเข้าสู่สภาวะอะไรก็ตามก็มักจะปรับตัวได้อย่างรวดเร็วนะคะการก่อเกิดคู่มิตรที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับตัวตนนะก็ทำให้หาเงินได้อยู่เสมอนอกจากนี้ดาวประจำตัวคือดาวราหูก็จะเป็นดาวที่ไม่มีการโคจรผิดปกติเป็นข้อยกเว้นทางโหราศาสตร์นะคะฝากข่าวสารถึงกัลยาณมิตรชาวกุมนะคะช่วงนี้ดาวเคลื่อนเดือนย้ายมีหลายเรื่องนะคะที่พลิกผันได้อยู่ตลอดอยากเสริมดวงในเรื่องของการให้สิ่งของที่ได้ใช้ประโยชน์และได้บุญไปในตัวรับฟังรายละเอียดได้ที่ท้ายคลิปนะคะกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ สิทธิพิเศษสำหรับผู้เข้ารับฟังคลิปของช่อง Horaห้าเก้า นะคะผ้าดิบสำหรับบริจาคจากหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทเหลือเพียงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเป็นสิ่งที่เอาไว้ใช้ ประโยชน์ในกิจกรรมของมูลนิธิกู้ภัยในการปกคลุมหุ้มห่อเคลื่อนย้ายปิดบังส่วนที่ไม่สวยงามของร่างผู้วายชนเป็นวัสดุสิ้นเปลืองนั่นเองนะคะเป็นผ้าขนาดพิเศษที่เหมาะสำหรับการใช้งานและได้ใช้เสริมดวงได้กุศลไม่ว่าจะเป็นการทำบุญวันเกิดอุทิศให้กับคนที่เรารักหรือคุณอยากจะเป็นผู้ให้เฉยๆก็ได้วิธีการสั่งซื้อก็คือแอดไลน์ แอท บี โอ โอ เอ็น ห้าเก้า อย่าลืมเครื่องหมายแอดนะคะแจ้งกับแอดมินนะคะว่าต้องการรับกี่ชุดหนึ่งชุดก็ยินดีนะคะใส่ชื่อได้หลายคนจะให้ทางแอดมินส่งต่อให้กับกู้ภัยเลยก็ได้หรือว่าจะให้ส่งไปที่บ้านของคุณเพื่อไปบริจาคเองท่านใดสนใจนะคะแต่ยังไม่พร้อมสามารถแอดไลน์ไว้ก่อนได้หรือท่านใดอยากติดต่อสอบถามรายละเอียดก็ยินดีนะคะขอให้ทุกท่านที่ได้รับฟังคลิปนี้นะคะร่ำรวยไม่มีเหตุผลสิ่งใดที่คุณเป็นทุกข์วิตกกังวลอยู่หรือว่ามีความทุกข์ความเครียดกับเรื่องใดขอให้มลายหายสิ้นไปในฉับพลัน